สวัสดีครับ
ครับ
บ่มี
ผมนายวีรัตน์สุริยจันทร์ครับ
สาวปาน อย่ามาบอก
ผมสิทธิพล ศรีวงศาครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง Logic Gate ครับ
กูคือโสดแท้กูคือเป็นหมู่กูโสดจังซี่ บ่หาหมูเลยบ่
AND Gate AND Gate เป็นอุปกรณ์ลอจิกที่ใช้แทนการกระทำในลักษณะการคูณกันของอินพุตในระบบลอจิกซึ่งมีอินพุตตั้งแต่สองอินพุตขึ้นไปและมีหนึ่งเอาต์พุต
โอ้ไทยพร้อม บอกเขาชื่อชื่อชื่ออะไร
ซึ่งมีสัญลักษณ์วงจรสมมูล และตารางการทำงานของ AND Gate แสดงการจริงสามารถเกิดขึ้นได้สี่เหตุการณ์ สอง OR Gate OR Gate เป็นอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้แทนการกระทำในลักษณะของการบวกกันของอินพุตในระบบ
ว่ายังหนาไป
ลอจิก อินพุตของ OR Gate มีตั้งแต่สองอินพุตขึ้นไป มีหนึ่งเอาต์พุตสัญลักษณ์ของวงจรสมมูลและตารางการทำงาน
ป่า
OR Gate ดังรูปที่ การจริงสามารถเกิดขึ้นได้สี่เหตุการณ์ สาม NOT Gate NOT Gate เป็นอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้แทนการกระทำในสัญลักษณ์กับสัญญาณให้เป็น
กูจะเป็นคนต่ำ ที่เป็นสี่เอากูโลดำมึงอยู่
เอาเป็นหยังมาให้กูแต่งคันนี้
ค่าตรงกัน
สติ๊กเกอร์สีแดงเนี่ยกูอยากใช้โลดำกูอยากกูซื้อมาใส่สีแดงมันต้องปรึกษาเลย
ข้ามกับอินพุตบางครั้งเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ ดังนั้นนอกจาก
ว่ากูว่าแต่งคันนี้ ยามกูแต่งมัน
NOT Gate จึงมีเพียงหนึ่งอินพุตและมีหนึ่งเอาต์พุต
ยากอีกแล้วก็ว่าให้กู เฮ็ดให้
เท่าสัญลักษณ์วงจรสมมูลและตารางการทำงาน
เวลากูไปซื้อกูยังยากคันนี้
ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้สองเหตุการณ์
นะ
สี่ แนน Gate เป็นอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้แทนการกระทำในสัญลักษณ์ตรงกันข้ามกับ AND Gate จึงคล้ายกับการนำ NOT Gate มาต่อเข้าที่เอาต์พุตของ AND Gate นั่นเอง
แต่ว่าคันสองพันยี่สิบเอ็ดมันแพง
มีคนว่า
Gate ชนิดนี้มีตั้งแต่สอง
โอ้กูคือกะครับตัด
อินพุตขึ้นไปมีหนึ่งเอาต์พุตแต่ในที่นี้จะยกตัวอย่างแค่
อ๋อแสดงว่าคันอื่นมันก็แพงบ่ส่ำ
มัน
สองอินพุต
มันแห้งพอทำกันอยู่แล้ว
สัญลักษณ์ของ AND Gate สองอินพุต
ประมาณราคาในร้อยเก้าจากเดิมๆมันมันมองขั้นกับร้อยรถโนบิ
ตารางการทำงานของ AND Gate สองอินพุต
แค่ร้อยสิบเจ็ด
ห้า
น้ำหนักเดียวกัน ใส่คือกัน
NOR Gate NOR Gate เป็นอุปกรณ์ดิจิตอลที่ใช้แทนการกระทำในลักษณะตรงกันข้ามกับ
มันจะมีขั้นหนึ่งที่แห้งกว่า
OR Gate ดังสามารถเกิดได้สี่เหตุการณ์
แต่ว่าเป็นหอดร้อยเศร้ากันขึ้นยากนิดนึงแต่ว่าร้อยสามต้อง
หก Exclusive
สุดๆครับ
OR Gate
กูยากอะ
Exclusive OR Gate เป็น
สามเนาะร้อยสี่หน้าวุ่นเลย
Logic Gate ที่ใช้แทนการเปรียบเทียบสัญญาณ Input มีสัญลักษณ์
ไอ้ กูสิเปิดเบาะไว้
และการกระทำดังแสดงในรูป การจริงสามารถเกิดได้สี่เหตุการณ์
เขาอย่างสามร้อย
เจ็ด Exclusive NOR Gate
เมื่ออยากเฮ็ดเป็นคอโหลดว่าที่หลายโซ่ไหม
Exclusive NOR Gate เป็นอุปกรณ์ Logic Gate ที่ใช้แทนการเปรียบเทียบสัญญาณ
พอเหยียบสามร้อย มันปวดแห้งไหมเขาเลย
Input
พอเหยื่อไหมครับพอโหลดที่กับโซ่เขียนใส่มือ
เช่นเดียวกับ Exclusive OR Gate
นี่ไหม กูเสียดายโซ่
แต่จะให้ผลตรงกันข้าม
มันอันอันนั้น
สัญลักษณ์ของ Exclusive NOR Gate ตารางแสดงความเป็นจริงสามารถเกิดได้สี่เหตุการณ์
เสียงว่ามาอีก
แปด Buffer Buffer เป็นอุปกรณ์ในระบบดิจิตอล
เฮ้ยเขามีมีขายแยกบ่ มีไหม
จะให้เอาต์พุตเหมือนกับอินพุตแต่มีประโยชน์สำหรับยกระดับสัญญาณให้มีแรงดันไฟฟ้าสูงขึ้น
เขาอยากเอาของเหลวมากนะ
และช่วยแก้ปัญหาที่เกิดจากการหาหน่วยสัญญาณ
นี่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  ขายอยู่ไหนจักบาท ยี่สิบเอ็ด กูจะมาใส่หนึ่งสองสามสี่สี่
ดังรูป แสดงความเป็นจริงสามารถเกิดได้สองเหตุการณ์
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ไป